สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในงาน OPPO Watch นะครับ ก็เป็นงานเปิดตัว Smart Watch รุ่นใหม่ล่าสุดจาก OPPO ซึ่งเป็นหนึ่งใน สาม IoT Ecosystem ที่เน้นด้าน Personal นะครับ ก็คือใช้งานอำนวยความสะดวกร่วมกับสมาร์ทโฟน แล้วก็ Smart Device อื่น ๆ นั่นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ย OPPO ก็ได้เปิดตัวหูฟังถึง สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ และล่าสุดเลยกับ OPPO Watch ครับ จากสโลแกนเชื่อมต่อทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณก็ชูจุดขายของ OPPO Watch เป็นอย่างดีนะครับ คือเขาไม่ได้ใส่มาเพื่อเท่ๆ แต่ยังตอบโจทย์เรื่องไลฟ์สไตล์ต่างๆ ด้วยนะครับสำหรับหน้าจอเนี่ยมากับ Dual Curve Display นะครับ เป็น AMOLED แบบ Flexible ด้วยสำหรับรุ่น สี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ก็รองรับ Watch Face ก็คือเป็นหน้าปัดมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ สามารถโหลดเพิ่มได้และส่วนใหญ่ก็ฟรีด้วยนะครับ โดยรุ่นนี้มี สอง ขนาดให้เลือกคือ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบหก มิลลิเมตร ซึ่งจะต่างกันในสเปคปลีกย่อยนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับ Wear โอ เอส ซึ่งเป็น Android ใน Wearable นั่นเองนะครับ สามารถโหลดแอปเพิ่มได้ แล้วก็เชื่อมต่อได้ค่อนข้างง่ายนะครับ รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ใช้งานมาง่ายมากๆนะครับ นอกจากนี้ก็รองรับเรื่องของ Exercise หรือออกการออกกำลังกายที่หลากหลายนะครับ คือมันมีเซ็นเซอร์ยิบยิบย่อยๆ อยู่ในนาฬิกาค่อนข้างเยอะนะครับ แน่นอนครับ คุณสามารถวัดเรื่องของชีพจรอะไรต่างๆ แล้วก็มีการวัดโซนต่างๆ ที่ค่อนข้างละเอียดด้วยนะ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายเป็นหลัก แล้วก็ต้องการตัว measure ที่แม่นยำนะครับ นอกจากนี้แบตยังค่อนข้างอึดด้วยนะครับ ถ้าใช้งานหนักการันตีเลยว่า สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จเร็วมากๆด้วย VOOC Charge ครับ เหมือนกับมือถือเลยคือจิ้มแค่ สิบห้า นาทีเนี่ยใช้งานได้เกือบวันเลยทีเดียวนะครับ มาดูตัวจริงกันดีกว่านี่ บอกเลยครับว่าค่อนข้างสวยนะ ตัวจริงนะครับ งานประกอบอะไรต่างๆ หรือ body casing เนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะครับ ก็มาพร้อมกับจอ AMOLED นะครับ แล้วก็สายเป็นแบบสายซิลิโคนนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถอดเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองเลย ซึ่งตอนนี้ก็หาซื้อได้แล้วนะ ตามช็อปจีนนะครับ การบังคับก็เป็นแบบ swipe แบบนี้นะครับ เป็น gesture แบบซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้งานง่ายครับจะเห็นว่าหน้าจอสีเขาสวยมากๆนะครับ แล้วก็มีเมนูการใช้งานต่างๆ หรือสามารถลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้ด้วย สามารถทำ Dial ได้นะครับ เมื่อเชื่อมต่อกับมือถือก็ คิดว่าน่าจะครอบคลุมการใช้งานทั่วๆไปได้ดีนะครับ รองรับภาษาไทยนะ ลืมบอกไปนะครับ แน่นอนว่ามันโอเคมากเลยนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันมีข้อมูลอะไรต่างๆที่บอกค่อนข้างละเอียดนะครับ การเชื่อมต่อก็เชื่อมต่อผ่านตัว Wear โอ เอส ได้เลยนะครับของ Google เองนะครับ ก็โหลดผ่าน Play Store ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะลิงก์กับ HeyTap ด้วย ซึ่งจะเป็นแอปพลิเคชันที่ของ Oppo ที่ เพิ่มของฟีเจอร์เข้าไปนะครับ จริงๆก็ใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วก็รองรับ Android แทบจะทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ รวมถึง iOS ด้วยนะครับ แต่บน iPhone เองก็อาจจะใช้งานได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ นี่ภาพรวมก็ประมาณนี้นะสำหรับการใช้งานผมว่า หลายคนคงคุ้นเคยอยู่แล้ว ซึ่งภายในเนี่ยมันมี จี พี เอส ด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่น สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบหก มิลลิเมตรครับ วางจำหน่ายแล้ววันนี้ผ่านทั้งช่องทางออนไลน์ ออฟไลน์ แล้วก็ดีลเลอร์ทั่วไปนะครับ ก็ลองไปหาจับแล้วก็หาซื้อกันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ